มันคือใบตัดคาร์ไบด์ที่มีอานุภาพในการตัดและความแม่นยำสูง และมันจะทำให้งานของคุณนั้นเสร็จรวดเร็วและราบรื่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าดูจากคลิปนี้แล้วคุณแทบไม่ต้องสงสัยเลยว่า งานของคุณนั้นจะออกมาดีมากแค่ไหน โอ้พระเจ้า กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านสำหรับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับเจ้าใบตัดที่เขาเรียกกันว่าใบตัดคาร์ไบด์นะครับ อันนี้ก็คือเจ้าใบตัดเหล็กคาร์ไบด์นะครับสำหรับในวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการถอดใส่นะครับโอเคเมื่อเราสั่งมาแล้วนะ เราก็มาดูสินค้าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร
ราคาเท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
ไป ตอนนี้ราคาราคาอยู่ที่
บอก
สองพัน นะครับ สองพัน กลางๆนะครับมันมีหลายราคาแต่สำหรับเจ้ายี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้มันเป็นยี่ห้อของยี่ห้อเดียวกับเครื่องเลยซึ่งใบแท้เนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือใบตัด สิบสอง นิ้วนะครับหกสิบฟันนะครับอ่าโอเคในสินค้าที่เขาส่งมาให้เรานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ทุกคน ก็ผมจะมาเปลี่ยน กับเจ้าเครื่องตัดนี้นะครับโอเคไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยไปกันเลย วิธีการเปลี่ยนนะครับมันก็ไม่ยากเลยทุกคนมันจะมีมีฝาตรงนี้นะครับเราจะถอดฝาตรงนี้ออกก่อนโอเคเราไปถอดกันเลยครับผมจะใช้เป็นบล็อกไฟฟ้า นี่พอถอดออกมาแล้วปุ๊บเราก็จะทำอย่างนี้ครับทุกคน นี่ยกขึ้นมาอย่างนี้เลยเราจะเห็นชุดแกนใบนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ตัวเบอร์สิบเจ็ดถอดอีกเหมือนเดิมครับ ถ้าเราไม่มีบล็อกไฟฟ้าหรือบล็อกลมนะมันจะถอดยากหน่อยครับทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนะแน่นใบนี้ถามว่าทำไมผมถึงต้องเปลี่ยน ถามก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนใบนี้เราใช้จนคุ้มแล้วทุกคนตัวคาบ่ายมันเริ่มสึกแล้วนะตัวร่องฟันมันสึกนะมันหายไปแล้วนี่ยังมีอยู่นะครับไอ้ส่วนไอ้ฟันเนี่ยมันไปแล้วครับนี่ก็ไปแล้วมันจะไม่เข้าแล้วมันลื่นเอาง่ายๆคือมันตัดแล้วมันลื่นนะครับวิธีการตัดมันก็จะทำให้กินเหล็กได้ยากขึ้นสำหรับเจ้าใบนี้เราคนสงสัยว่าเอ้ยใบหนึ่งมันใช้ได้นานไหมนะอันนี้คือเขาคอมเมนต์เลยว่าใบหนึ่งใช้ได้นานไหมขอตอบตรงนี้เลยว่านานมากๆครับทุกคนอันนี้ผมใช้มาประมาณสี่เดือนนะสี่เดือนคือตัดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้จนคุ้มนะครับ
ตัดทุกวันตัดทุกวันใช่ไหม
ก็ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับใบทรายธรรมดาใบตัดธรรมดานะครับก็ผมว่าใบตัดธรรมดาเนี่ยหมดประมาณสักห้าสิบใบเนี่ยได้ครับนะครับแต่ตอนนี้ผมเพิ่งหมดใบนี้ไปแค่ใบแรกนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ใบที่เราสั่งซื้อมากันนะครับอันนี้เป็นเป็นยี่ห้อตามรุ่นเลยนะครับส่วนยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อรองลงมาครับผมซื้อมาใช้ก็ลองแก้ขัดลองดูว่ายี่ห้อไหนจะทนกว่ากันเพราะว่าตัวแรกที่มามากับตัวเครื่องจะเป็นยี่ห้อนี้รุ่นนี้เลยนะครับ แต่พอเสร็จปุ๊บใบมันมีค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับเนื่องจากมันมีราคาแพงผมก็เลยต้องสั่งใบนี้อันนี้ตกใบละพันนิดๆประมาณพันพันสี่พันสามพันสี่นะครับ ก็พอหมดผมก็เลยตัดสินใจมาซื้อใบตรงรุ่นเลยนะครับก็อยากจะลองดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงวะเปลี่ยนแล้วมันจะมีอาการยังไงจะตัดง่ายขึ้นไหมจะลื่นขึ้นไหมโอเคไปไปใส่ครับเราใส่ให้ดูนะครับทิศทางของใบนะมันจะมีลูกศรอยู่นะครับ ลูกศรอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเห็นนะเพราะว่าตัวเครื่องจะหมุนไปทางด้านนี้นะครับนี่ฮะลูกศรลูกศรตัวเครื่องนะครับที่ตัวกาดโอเคเริ่มใส่ครับผมใส่ตามปกตินะครับนี่เลยมันจะมีล็อกของเขาอยู่นะนะล็อกอยู่แล้วก็ใส่ตรงริมนี่ให้ตรงนะครับอ่าลงริมนะฮะใส่แล้วครับ ใส่เสร็จปุ๊บเราก็ใช้น็อตตัวเนี้ยที่เขาให้มาครับ ใส่เข้าไปเลย จากนั้น จากนั้นก็ ยิงบล็อกครับผม บางคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันหายอ่ะไอ้น็อตตัวนี้หายทำไง ก็มันมีน็อตสำรองให้นะครับที่อยู่ตรงนี้แหละครับที่เราถอดใบตั้งแต่ที่แรกนะตรงนี้นะโอเคเรามาใส่ตรงนี้ครับผม ใส่ครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็ตกอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะครับกับความแม่นยำของใบตัดคาร์บายว่ามันดีแค่ไหน ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูครับแต่ตอนนี้ผมจะมารีวิววิธีการใช้งานนะครับมันตัดคมแค่ไหนแล้วมันดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมสำหรับเหล็กในวันนี้ที่ผมจะมาใช้เป็นตัวทดลองในการตัดนะครับทุกคนผมมาใช้เป็นเหล็กรางน้ำนะครับหน้าสามนะครับหน้าสามก็ถือว่าหนาพอสมควรนะทุกคนนะนี่หนานะหนาได้เรื่องนะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเวลามันตัดลงไปนะมันโดนเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะคมขนาดไหนนะครับแต่ข้อที่แตกต่างจากใบทรายทั่วๆไปนะครับก็คือใบชนิดนี้จะไม่มีประกายไฟนะครับทุกคนจะเป็นแค่เศษรองเหล็กออกมาเฉยๆนะถ้าใบมันคมนะมันจะเป็นลักษณะนั้นเอาโอเคตอนนี้ผมมาตัดว่ามันจะไวแค่ไหนคือมันตัดแป๊บเดียวมันขาดเลยครับทุกคนมันคมมากๆก็คือผมจะตัดเลยกันนะไปโอเคไปกันเลยสามสองหนึ่งไปครับ ร่องรอยการตัดนะครับทุกคนก็จะเห็นว่า เนื้อหน้าเหล็กมันจะเนียนมากครับทุกคน ยิ่งยิ่งเป็นตัวแบบที่เราต้องใช้องศานะครับสี่สิบห้าองศาเก้าสิบองศาแล้วก็หรือว่าองศาที่จะต้องใช้มือการตัดเนี่ยง่ายมากครับทุกคนและมันจะไม่ทำให้ใบเนี่ยบิดบางคนใช้เป็นใบธรรมดามันจะบิดชิ้นงานก็จะไม่ได้องศาที่ต้องการใช่ไหมฮะอ่าโอเคแล้วสำหรับวิธีการใช้งานนะครับมันจะมีระบบ safety นะครับอันนี้ผมซื้อมาตั้งตั้งแต่หลายเดือนแล้วผมไม่ได้รีวิวให้ให้ชมกันแต่ตอนมันยังใหม่ๆอยู่นะครับ ก็จะมีตัวปุ่มกดสวิตช์ตรงนี้ถ้าเราไม่กดตัวนี้เราจะไม่สามารถกด สวิตช์นี้ได้นะเราต้องใช้สวิตช์สองตัวในการใช้งานนะครับทุกคนอย่างกดตัวนี้มันจะไม่ทำงานครับ แต่เราต้องกดตัวนี้ด้วยปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการสไลด์องศา ก็จะมีบอกนะครับมีบอกมาเลยตรงนี้จะมีองศาบอกนะครับใช้งานง่ายครับทุกคน นะครับมีตั้งแต่สี่สิบห้า สามสิบ สิบห้าหรือว่าเก้าสิบองศานะครับแล้วก็มีตัวสเกลบอกนี่ทุกคนใช้งานง่ายมากครับพอถึงเวลาปุ๊บแล้วก็เราจะใช้ตรงนี้นะครับให้มันตรงกับเก้าสิบแล้วก็ล็อกล็อกที่คันโยกตรงนี้ก็ปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลยตรงนี้ก็ปรับเลื่อน บางคนบอกให้มันแพงเพราะอะไรวะทำไมมันราคาเป็นหมื่น เครื่องธรรมดา สามสี่พันก็ใช้กันได้แต่ตัวนี้มันตอบโจทย์ครับทุกคนสำหรับคนที่ต้องการใช้งานแบบว่าเป๊ะๆจริงๆนะแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคิดเห็นกันยังไงนะครับมันดีหรือไม่ดีมีประโยชน์แค่ไหนก็ฝากคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้คงจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ดีพี่หน้าสวัสดีครับ